เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของอาจารย์โต้งเสกพระธาตุ
เราถือว่าเราทำบุญ
ครับผม
นี่คือหัวใจสำคัญนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ย
คือให้ทำให้คนกระจ่างอะนะ
ใช่ นี่คือสิ่งสำคัญ
เพราะคนที่เขาไม่รู้
ผมนะครับก็ต้องยอมเผยแพร่ตรงนี้ใช่ไหมครับแน่นอนก็ต้องมีคนมาเกลียดผมเหมือนกันใช่ไหมแต่เราทำเพื่อส่วนรวมมากกว่า
ในข่าวเนี่ยอาจารย์ดูว่ามันเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นอะไรอะไร
มันเป็นการแสดง ในการทำมาหากินของเขาแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับมันตื้นเกินไปถึงมุมมองนักวิทยากรแล้ว มันอนุบาลนะครับมันอนุบาลมากอนุบาลมากมันใช้ไม่ได้
เรียกว่าอนุบาลเลย
นะครับแบบนี้นะฮะ
อาจารย์ไม่เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ
สิ่งใดที่นักวิทยากรทำได้นะครับสิ่งนั้นไม่ใช่ปาฏิหาริย์ ถ้าเขาบอกว่าสิ่งที่ทำได้เป็นปาฏิหาริย์แต่ถ้าผมทำได้ ผมก็บอกไม่ใช่ปาฏิหาริย์
แต่อาจารย์เขายืนยันเลยเนี่ยว่าสามารถแบบโอเสกมาได้จริงๆเนี่ยของศักดิ์สิทธิ์แน่นอนที่ทำเสกมาจากมือเสกมาจากอากาศเสกจากน้ำก็ตามแต่
เป็นไปไม่ได้ผมการันตีเลยเป็นไปไม่ได้เลย นะฮะ ด้วยหลักความจริงแล้วไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ถ้าหากไม่ซ่อนไว้ตามนิ้ว ไม่มีทางในการนักแสดงของเขานะครับ นะฮะเห็นกันชัดๆเลยนะครับ
สำหรับคลิปล่าสุดเนี่ยที่ทางอมรินทร์ไปถ่ายเข้ามาแล้วก็มีเหมือนกับเห็นวัตถุบางอย่างอยู่ในง่ามนิ้วเนี่ย
นั่นไง
เขา
นั่นไง
อาจารย์เขาปฏิเสธว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่เขาบอกว่าเขาเสกมาได้จริงๆอันนี้อาจารย์มุมมองของอาจารย์มองว่ายังไงบ้าง
เขาก็ต้องปฏิเสธนะครับในมุมด้วยความเคารพนะครับอันนี้นะฮะ จริงๆเลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่ๆที่ใครเป็นผู้อภินิหารมาเสกหมูปลามาเสกพระธาตุได้เสียบเอาไว้ระหว่างนิ้วชี้นะครับกับนิ้วโป้งมนุษย์เขาก็มาก็คุยกัน แล้วก็คุยกันคุยไปคุยมารู้อย่างนี้ก็จะโน้มน้าวมาอ้าวที่อาจารย์ก็จะเสกนะครับแล้วก็จะเสกแล้วก็ยกขึ้นมาเฉยๆแค่นี้
ครับ
แล้วก็บริกรรมคาถานะครับ
ครับ
แล้วก็กำแล้วก็เสกมาแล้วก็พุ่มธาตุลงมา ฟื้นธาตุลงมา นี่แค่นี้เองทีนี้เราจะดูว่าพระธาตุไหลลงมายังไง
ครับ
ไหลมาแบบยกขึ้นมาป๊าบนะครับ กำให้ก็เห็นยกขึ้นมานี้นะ
ครับ
แล้วก็กำช่วงนี้จะต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ขยับ เพื่อให้พระธาตุไหลลงมา เสร็จแล้วก็โชว์ให้สานุศิษย์ดู
จ้าเอ๋
ก็
ใช่ผมสามารถทำได้ไหม
ได้เลย
เอา
หยิบขึ้นมาคุณถนัดนิ้วไหน
นิ้วนี้แล้วกันครับนิ้วนี้เลย
นิ้วนี้นะ
ครับ
เสียบไว้ตรงนี้
ผมแต่งให้เนียน
แต่เนียน
ครับ
นี่หน่อยดีไม่เนียนเลยคุณหากินไม่ได้เลยแบบนี้
หากินครับผม
ยกขึ้น
ยกขึ้น
ยกขึ้นปั๊บกำ ก็เอียงขึ้น ครับค่อยๆขยับ คุณต่ำลงมาหน่อยกล้องจะได้เห็น
อันนี้เป็นเทคนิคระดับสูงไหมครับอาจารย์
ครับ อุ้ย ไม่ได้ขึ้นระดับสูงอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ของเด็กเล่น
ของเด็กเล่น
ของเด็กเล่นระดับสูงต้องแบบนี้นี่กำปั๊บชี้ปุ๊บหายนี่คือระดับสูงนี่
เมื่อกี้
หายไปเลยนะครับฟุบนี่หยิบมาจากหูคุณนี่ระดับสูง
อันนี้ระดับสูง
ไอ้นั่นเป็นระดับเด็กเล่น
เฮ้ยแล้วมันหายในทีมงานเพลย์ภาพใหม่ดิ
ขอดูอีกทีได้ไหมคะ
ขอดูอีกทีฮะที่คุณฟิลิปสาธิตว่าระดับสูงของฟิลิปคุณยังไง
ไม่
มันระดับสูงมันต้องแบบนี้ นี่กำปั๊บชี้ปุ๊บหายนี่คือระดับสูงนี่หายกันเลย
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นก็ยืนยันเนี่ยนะฮะว่าคุณฟิลิปยืนยันนะฮะว่าเป็นการซ่อนในง่ามนิ้ว
เนี่ย แล้วดึงมาจากหูอ้อ ค่ะ ง่ามนิ้ว
คนอะไรแหละเพราะว่าเพียงเนี่ยหนีบเอาไว้ตรงนี้
แต่ก็เราเพียงคู่เคียงเก็บดอกมารวมคน แต่ว่าเราสองคนเป็นส่วนใจใส่มารวมกัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสาร รักกันชอบกันละไม่ได้กันพวกเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญ
อาจารย์โทษนะคือฝากเตือนเรื่องราวแบบนี้เป็นอุทาหรณ์สังคมหน่อยครับ
สิ่งที่ผมไม่สบายใจก็คือพระท่าน คนเฒ่าคนแก่ ที่มานะครับ ที่มาอยู่ในวัดจะต้องเสียเงินเสียทอง กับสิ่งเหล่านี้นะครับนะ ผมขอเตือนนะครับว่าอย่าไป นะครับเชื่อเรื่องแบบนี้เลยครับ มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ